สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก เอ่อของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ สำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ ทำไมรู้สึกว่ามันแบบ มืดๆ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มา เรามาดูสถานการณ์ ชาวเมษ ที่กำลังรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนมิถุนายนเนี่ย สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles The Fool สามถ้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็สี่เหรียญ ในฝั่งของตัวคุณเองนะคะ ที่กำลังรอคนเก่า ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินมีอิทธิพลแล้วก็เด่นที่สุด ธาตุดินได้แก่มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คุณอยากจะปล่อยเขาละเนี่ย The Fool นะคะ The Fool สามถ้วยนะคะ พยายามที่จะปล่อย พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามที่จะ move on นะคะ คุณศูนย์คือคือการเริ่มต้น นะคะ The Fool ก็คือการเริ่มต้นเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่คุณคิดว่า คุณอยากจะ move on แล้ว คุณคิดว่าสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมัน support ให้คุณเนี่ย move on ได้แล้ว แต่ถามว่าในความเป็นจริง ที่มีคนเข้ามาถามว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ไม่นับคนโสดนะ เพราะว่าสถานการณ์ของคนรอรักเก่าเนี่ย บางคนที่มีแฟนแล้ว บางคนเนี่ยยังไม่ลืมรักเก่าก็มีถูกต้องไหม หรือบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีคนคุยอยู่แต่ว่าใจยังรอคนเก่าก็มี ดังนั้นขอตีไปว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นฟรีเลยนะละกันนะคะ ก็คือไม่กำหนดว่าอยู่ในสถานะไหนเนาะ อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่า มันมีคนเข้ามา แต่ ใจจริงๆเราอะ เราก็ยังไม่ได้ คือเราอะ มันก็มีความที่รู้สึกว่า โอเค เรา move on ได้ละ แต่พอเมื่อถึงเวลาที่มีคนเข้ามาจริงๆอะ เฮ้ย มันยังไม่ได้ว่ะ มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ได้ เรายังยึดติด เรายังเกาะ ยังยึดเหนี่ยวอยู่กับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่า เกี่ยวกับคนเก่าคนนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เออ มันก็เลยยังเป็นอะไรที่ครึ่งครึ่งกลางๆของการ move on จะก้าว จะก้าวละ แล้วก็ต้อง ไม่ใช่ว่าถอยกลับนะ มันไม่ใช่ถอยกลับ ถอยไปในจุดเดิม แต่ว่ามันแค่ชะงักไว้อะ ชะงักสถานการณ์ ชะงัก อ่า ชะงักการ move on อะไรของคุณตรงนั้นไว้นะคะ ตรงนี้มันต้องมาเคลียร์กันที่ mindset ละ มันต้องต้องมีจุดอะไรบางอย่างที่ ที่เป็นจุดที่เราจะต้องเคลียร์ปมตรงนั้นออก นะคะ จุดตรงนั้น มันก็แล้วแต่เคส แล้วแต่คนนะคะ ว่าคุณติดอะไรเกี่ยวกับคนเก่า บางคน เป็น feeling ของ บุคลิก ภายนอกบางอย่าง นะคะ ที่คนใหม่เข้ามา ซึ่งคนใหม่ มีความคล้าย หรือเหมือนคนเก่า หรือไม่ก็ต่างไปเลย ก็คือไม่เหมือนเลย ต่างกันเกินไปอ่ะ มันต่างกันดูแบบว่า คนเก่ายังดีกว่านี้ ฉันจะหาคนใหม่มันต้องดีกว่าคนเก่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นอะไรทำนองนี้นะคะ ต่อไป คนรักเก่าของชาวเมษ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง ในเดือนมิถุนายน Empress หกเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ แปดดาบ Nine of Swords นะคะ ชาวธาตุลมมีอิทธิพลต่อเขานะคะ ธาตุลมได้แก่กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ถามว่า สถานการณ์เขามีความรักหรือเปล่า มันกึ่ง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 ว่าจะมีความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ แต่ฟีลลิ่งของเขาอ่ะ มันไม่ชัดเจนอ่ะคุณ มันเต็ม มันถามว่ามีความสุขไหม มันเหงาเหงา มันเซ็งเซ็ง มันมืดบอด เหมือนมันเป็นจะมีปัญหาภายในอยู่ข้างในลึกๆ ปัญหาตรงนั้นมันอยู่ที่ความคิดและความรู้สึกของเขา ที่เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มันยังไม่ได้คลิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ะ มันยังไปกันแล้วแบบ มันไม่ราบรื่น มันไม่โฟลว์ มันไม่ มันไม่แบบเป็นธรรมชาติอะ นึกออกปะ คือบางคนคบกันไปแล้วแบบว่า เออ มันแปลกๆอะ มันรู้สึกมันไม่เป็นตัวเอง มันรู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงก็ไม่รู้อะ มันเหมือนมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ตรงนั้น แต่ว่า ถามว่าเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้หรือเปล่า เขาก็ทำอะไรไม่ได้มาก ก็ต้องเหมือนกับ ก็ต้องปรับกันไป เพราะว่าเลิกก็เลิก เหมือนกับจะเลิกยังไม่ได้นะคะ จะเลิกออกมาหรือเดินออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้ถึงแม้ใจอยากจะเดินออกมาจะแย่อยู่แล้ว เหมือนจะทนไม่ค่อยไหว เหมือนจะอยู่ต่อก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ในความรู้สึกของเขานะคะ แต่ออกมาก็ยังออกมาไม่ได้ มันติด ปัญหา ความเกรงใจหรือเปล่า เพราะดูเหมือนอีกคนนึงจะเป็นคนที่ support เขาได้อะไรอย่างเงี้ย support หรือดูแลอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของตัวเขา ได้ อืม นะคะ ความเกรงใจ ความเกรงใจ ก็เลยออกมาไม่ได้นะคะ อ่ะ แล้วความรู้สึก ความรู้สึกความคิด ที่เขามีต่อคุณ ในเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นยังไง ลืมเราไปหรือยัง ลืมเราไปแล้วหรือยัง หรือไง หรือยังคิดถึงอยู่ ห้าดาบ Queen of Swords โห ไม่ได้ลืมเลยนะ ยังคิดถึงคุณนะ Emperor ก็คือตัวคุณนะ Emperor ก็คือ เอ่อ ราศีเมษ เห็นไหม ธาตุไฟ เขายังมีคุณอยู่ในความคิดในความรู้สึก แต่แค่ว่าเขาทำเป็นเมินเฉย ทำเป็นไม่สนใจ ถ้าเขายังมีโซเชียลของคุณอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้บล็อกกัน หรือจะบล็อก แต่เขาจะมีหลาย หลาย account หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังส่องคุณนะ เขายังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่มี reaction อะไร ไม่มีการแบบ กดไลค์ ทักมาโทรมาอะไรไม่มีนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าก็คิดถึงอยู่นะคะ คิดถึงไม่เคยลืม คุณเป็นคนรักที่เลิกกันไปนานแค่ไหนก็ไม่เคยลืม เหมือนมันเป็นความทรงจำที่ฝัง ฝังอยู่ในหัวใจของเขานะ ฝังอยู่ในหัวใจของเขา มันเป็นความพิเศษ มันเป็นคนที่พิเศษอ่ะ มันไม่ใช่แบบเอา ยกตัวอย่างอย่างคนคนหนึ่งสมมติว่ามีแฟนมาแล้วห้าคน ไม่ใช่ว่าทั้งห้าคนจะเป็นคนที่พิเศษ จะแบบว่าจดจำอยู่ในความรู้สึกทุกคนในห้าคนนั้น มันจะมีบางคนเท่านั้นแหละในห้าคนน่ะ ที่พิเศษ ซึ่งคุณเป็นคนนั้น แต่ไม่ได้บอกนะว่าเขามีแฟนเก่ามาแล้วห้าคน อันนั้นยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ให้นึก นึกภาพออกเนาะ ต่อไป คุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็คิดยังไงกับเขา ในเดือนนี้ พยายามหักห้ามใจ พยายามที่จะหักห้ามใจ พยายามที่จะลืม พยายามที่จะประคับประคองอารมณ์และความคิดและความรู้สึกของตัวเอง และพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย move on ไปข้างหน้าให้ได้ พยายามที่จะหันหลังแล้ว enjoy กับความ กับชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้ได้ โดยที่ไม่มีเขา นะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อเนี่ยเห็นไหม แปดเหรียญ นะคะ ทำในสิ่งที่คุณจะต้องทำ หน้าที่ของคุณ งาน เงิน ทุกอย่างนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่ความรักซะทีเดียว นะคะ คุณจะต้องทำสิ่งนั้น เพื่อลืม เพื่อจะได้ไม่ต้องสนใจ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปโฟกัส ที่ตัวเขา หรือโฟกัสที่ความรักอะไรมากมายนะคะ ต่อไป เขาอยากบอกอะไรกับคุณ โอ้สองไม้เท้าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ไกลกันแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆละ ไม่อยู่แค่ กิ่งอำเภอ ต่างอำเภอนะคะ ต่างจังหวัดอาจจะแบบบางคนต่างประเทศนะคะ บางคนอยู่ต่างประเทศ บางคนอยู่ต่างจังหวัด คนละภาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขายังมีความหวังนะ เขายังมีความหวังว่า เราจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง ซึ่งแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความรักแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีๆ ลักษณะของมิตรภาพ ที่ดีความห่วงใยอะไรเงี้ยมันน่าจะทำได้ แต่ด้วยทิฐิของเขาอะต้องไปลดก่อน เขาต้องดูตัวเองก่อนอันดับแรกว่าเขาต้องลดทิฐิของตัวเองก่อนไหม ว่าทำเป็นว่าทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่แคร์ don't care ไม่ได้ ไม่ได้มองแล้วไม่ได้คิดถึง แต่ว่าจริงๆเราคิดถึงมาก แล้วก็เป็นคนที่สำคัญในใจเขาเสมอมานะคะ ต่อไป ต่อไป บทสรุป อ๋อสองถ้วย Judgment มันเป็นการเลิกลาที่ยังรักอยู่ ทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ Judgment เป็นไพ่ของแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมอะมาเป็นไพ่ที่แปลได้ ไม่เขาเรียกนะ เอ่อมันมันไม่เสถียรอะมัน พลิกแพลงได้ ตลอดมันก็ขึ้นอยู่กับว่า สถานการณ์ตรงนั้นแล้วก็ไพ่รอบข้างเนาะแต่ในตรงเนี้ย ระหว่างคุณกับเขาอะ มันคือโชคชะตา มันคือ เวรหรือกรรมที่มองว่ายังคงอยู่ เป็นคู่เวรคู่กรรมที่ ผ่านไปนานแค่ไหนต่อให้เลิกกันไปยังไง ก็ยังรักอยู่นะคะ โอเค โหซึ้งว่ะ Nine of Wands King of Cups สามเหรียญ ก็มีโอกาสที่จะได้คุยกันอีกนะ มองว่าแบบนั้น แต่จะผ่านตัวกลางนะคะ ถ้าคุณไม่ move on ไปซะก่อน หรือรอจนกว่าเขาจะมีพื้นที่ส่วนตัว หรือมีอิสรภาพของเขาเองนะคะ เพราะตอนนี้ เขาไม่เชิงว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนอะแต่เป็นอะไรที่แบบมันก้ำกึ่งอะค่ะ ก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งมากๆ ฉันเหนื่อยจะปรับไฟแล้วเด้อ เดี๋ยวปรับไฟแป๊บนะ อ่ะ ต่อไป ให้ความรัก ระหว่างตัวคุณ กับคนรักเก่า ที่คุณกำลังรอเขาอยู่เนี่ย เดือนมิถุนา Let go of control issue Express your love นะคะ Forgive and learning ไพ่ก็ก้ำกึ่ง ไพ่ความรักก็ก้ำกึ่ง ไพ่บอกว่าให้ปล่อยมันไป ให้ ปล่อยมันไป ไอ้ปัญหาเหล่านี้ หรือจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนที่เข้ามา หรืออะไรก็แล้วแต่ปล่อยมัน ให้มันเป็นไปอย่างที่มันจะเป็น ให้เป็นไปอย่างธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปพยายามอะไร อะไรจะเป็นก็ให้มันเป็นไปนะคะ ถ้าเรารัก เราก็แค่รักแค่นั้น เรารัก แบบที่เราเคยรัก ถ้าเขาเป็นคนที่คู่ควรกับความรักของคุณนะ เพราะบางคนอะ รอคนที่ ทำไม่ดีกับเรา อืม ทำไม่ดีกับเราแต่ก็ยังรออะไรเงี้ย นะคะ มันอาจจะไม่คุ้มค่าที่จะรอมันจะเป็นอะไรที่เสียเวลากับชีวิตมากกว่า แล้วไพ่ก็บอกว่า forgive and learning สิ่งต่างๆที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาน่ะ มันก็คือการที่จะต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้อภัยในสิ่งที่เขาเคยทำ ให้อภัยในสิ่งที่เราเคยทำ ตัวเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็เคยทำผิดพลาดในความสัมพันธ์เช่นกัน และก็เรียนรู้กับมันซะ นะคะ อืม ไพ่บอกแค่นี้ ต่อไปยังไม่จบ ลืมบอกต้นคลิปนะคะ บางคนเข้ามาใหม่นะ ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปช่องนี้ ก็จะมีเปิดอีก สิบสอง ราศีนะคะ เพื่อที่จะแยกย่อยว่าอีก สิบสอง ราศีมีราศีไหนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะกลับมาบ้างนะคะ เริ่มที่เมษนะ จะเริ่มที่เมษก่อน เมษจะกลับมาหาเมษไหมคะ มิถุนาเนี่ย สองเหรียญ Emperor Tower อืม ถ้ากลับมานี่บอกเลยว่ากลับมาแบบคุณไม่คาดคิดนะ แต่ว่าเป็นการกลับมาแบบว่า อยู่ๆก็ติดต่อมาแบบที่คุณไม่คาดคิดอะค่ะ เป็นการติดต่อมาแบบที่ไม่คาดคิด แต่ก็คิดนานเหมือนกันนะคะ คิดนานเหมือนกัน คิดแล้วคิดอีกลังเลช่าง เอ่อ ลังเลใจ ชั่งใจอยู่ เพราะว่าปัจจุบันก็เหมือนจะมีคนคุยเหมือนกัน ก็มีคนใหม่ที่คุยนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ได้มากมาย มากมายอะไร แต่คือครึ่งใจอ่ะ ก็ยังมี มีเราอยู่ในนั้นนะคะ บอกก่อนนะว่าการกลับมาในการลักษณะการติดต่อเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ใช่เรื่องของการคอมมิตเมนต์นะคะ อืม ก็ต้องคุยกันไป คุยกันไปก่อน ไพ่มันไม่เด้งแบบว่า เฮ้ย กลับมาแล้วกลับมาคบกันเลย มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ทำความเข้าใจตรงกัน ต่อไปพฤษภกลับมาไหมคะ กลับมาหาเมษไหม ทำแพลน โอ้ The World โอ้ โอเค เขาหันหลังอะ เหมือนจะสองจิตสองใจในรูปแบบที่ ถ้าหลายๆคนแบบว่า ไม่เข้าใจคำว่าไบโพล่าโดยแท้จริงอ่ะ ก็จะคิดว่ามันคล้ายๆ feeling ของไบโพล่า เดี๋ยวก็อยากจะกลับ เดี๋ยวก็ไม่อยากกลับ ใจนึงก็รู้สึกว่า จะ move on แล้ว อยากเริ่มต้นใหม่มากกว่า อีกใจนึงก็ เออ ก็อยากกลับมาเหมือนกันเว้ย ก็อยากที่จะแบบอยากคุยกับคุณ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงนะคะ มีความรู้สึกที่ยังห่วงใยอยู่ นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ก็มองว่าขอตีว่า ยังไม่กลับมานะคะ แค่ มีความรู้สึกที่ดีอยู่แค่นั้นเอง และพยายามที่จะทำเหมือนกับไม่ได้สนใจ พยายามที่จะมองว่า ฉันไม่อยากกลับไปหาคนเก่า ฉันไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว แต่จริงๆก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ อืม ชีวิตเขาเหมือนใฝ่หาสิ่งใหม่ๆมากกว่านะ ถ้าอย่างนั้นนะ ต่อไปเมถุนค่ะ กลับมาไหมคะ หาเมษเนี่ย ในเดือนมิถุนา เพจซับซ้อน ห้าดาบ โห อืม เขายังแบบ คือเด็กดาบเนาะ โอเค มันเป็น มันเป็น เอ่อ ธาตุลมด้วยแหละ ตัวคุณก็เป็นธาตุลม นะคะ การเลิกกันครั้งนั้นเขาไม่เคยลืมเลยนะ เขาไม่เคยลืม และเขารู้สึกว่า ใจเขาก็คิดหลายอย่างเหมือนกัน ใจนึงเนี่ย เขาคิดว่าเขาก็อยากจะกลับมา แต่ในหลายๆอย่างที่เขามองย้อนกลับไปอ่ะ คุณกับเขามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ค่อยลงตัว มันมีความต่าง มันมีความ อะไรอ่ะ เขาเรียก ความไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ในหลายๆส่วน ความคิดไม่ ไม่ค่อยเข้ากัน ไม่ค่อยตรงกัน นะคะ เคมีอ่ะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มัน มันไม่เชิงว่าสวนทาง แต่มันตีกันนะคะ มันตีไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทะเลาะกับเขาบ่อย นะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทะเลาะกับเขาบ่อย แต่เป็นเรื่องของ ทัศนคติความคิดนั่นนู่นนี่อะไรของเขาอะ ที่เขารู้สึกว่ามัน มันเข้ากันยากนะคะ มันเข้ากันยากการที่จะมองอะไรให้ที่มันตรงกัน แล้วมันไปด้วยกันได้เนี่ย มันค่อนข้างลำบาก ดังนั้นเขามองว่า โอเค ยัง ไว้ก่อนดีกว่านะ ไว้ก่อน ยังไม่กลับนะคะ ต่อไป กรกฎ กลับมาไหม หาเมษ King of Swords Page of Wands เขาพยายามเพิกเฉยนะ โอ้ ไม่มีไพ่อื่นเลยค่ะ มีแต่ไพ่บุคคลนะคะ ตัวเขาก็คงจะ พัวพันอยู่กับหลายคน อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักซะทีเดียว จะเป็นเรื่องงาน เรื่องเพื่อน หรือว่าคนรอบข้าง อะไรอย่างเงี้ย จนทำให้ไม่ได้โฟกัส หรือว่า มองมาที่ความรัก ที่ผ่านมา อืม นะคะ เจอคนเยอะเกิน ต่อไปสิงห์ สิงห์กลับมาหาเมษไหม สามเหรียญ โอ เค The World Magician โอเคค่ะ Judgment นะคะ เกณฑ์การกลับมาของสิงห์นะคะ เขาอะต้องยอมรับตรงนี้นะว่า โอเค เขาก็ move on ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็มีการเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มคบนะคะ แต่ก็คือมีคุยคุยนั่นแหละ มีคุยบ้าง ตามภาษาคนโสดที่มีสิทธิ์จะเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยของเขาอะนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ ติดต่อสื่อสารมาหรือได้ข่าวคราวอะไรบางอย่าง แต่ก็ต้องบอกกันว่าการที่เขากลับมาเนี่ยก็ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์นะ ด้วยความว่าเป็น Magician ก็คือ ต้องบอกว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ตรงนี้คืออะไร ความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคือ เฮ้ย คนเก่าก็ยังรอเว้ย คนใหม่ก็มีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วย รู้สึก ก็มี power นิดนึงนะคะ ดังนั้น มือนึงก็คือ คุยกับคุณนะ สื่อสารอาจจะคุยกันไม่รู้แบบรูปแบบไหน แต่ว่ามันไม่ไม่ถึงขั้นแบบกลับไปคบเหมือนเดิม ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาสนะ อันนี้แค่บอกว่ามีโอกาสว่ากลับมาคุยในลักษณะแบบนี้แบบนี้เนาะ หลายคนอย่างงงนะ ฟังดีๆ ตั้งใจฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กันย์ กลับมาไหม เจ็ดเหรียญ Queen of Cup หกดาบ Queen of Swords High Priestess เขาแอบส่องแอบดูนะคะ แล้วก็คือดูคุณเรื่อยๆ การอัปเดต ไม่ได้ดูทุกวัน ไม่ได้ดูทุกอาทิตย์ นานๆทีจะส่องทีนึงหรือดูทีนึงนะคะ ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ถามว่ากลับมาไหมมองว่ายังไม่ได้กลับมาในเดือนนี้นะคะ เขาอะ move on หรือเดินไปข้างหน้าก็จริง แต่ใจเขายังหันมามองคุณอยู่แปลว่าเขาก็ยังแคร์เราอยู่นั่นแหละ นะคะ เขายังแคร์เราอยู่ ยังเป็นห่วงเราอยู่ อืม ต่อไป ตุล ตุลกลับมาหาเมษไหมคะ โอ้ Knight of Pentacles Lovers สี่ถ้วย Ace of Wands Hierophant คือถามว่าเขายังรักคุณหรือเปล่า เขาก็ยังรักคุณ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีคนใหม่ที่คุยคุยอยู่ มีโอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหานะคะ หันหน้าเข้าหาคุณแล้วนะ หันหน้าเข้าหาคุณเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณ เพราะว่ายังรักอยู่ และในขณะเดียวกัน เขาอาจจะไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณถามเขานะคะ หรือเรียกร้องบางอย่างจากเขาได้ อย่างเช่นกลับมาเนี่ย กลับมายังไง กลับมาคบกันใช่ไหม หรือกลับมาเป็นยังไงกันแน่ เขาจะไม่สามารถให้คำตอบตรงนี้กับเราได้ เพราะว่าเอาจริงๆเขาก็ไม่อยากให้คุณได้รู้หรอกว่า เขาก็มีคนที่กำลังคุยอยู่อะ คนใหม่ที่คุยอยู่นะคะ เขาไม่อยากเสีย มันอยู่ในฟีลลิ่งของความสับสนแต่ว่า ไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่อีกรอบนึงอะ เออ หรือไม่อยากให้คุณรู้สึกเสียใจว่าเฮ้ย ยังไง หรือสับสนกับการกลับมาของเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่ายังอยากที่จะคีปความสัมพันธ์ เอ่อ ไม่ใช่ว่าคีปความสัมพันธ์ แต่มันเป็นลักษณะที่แบบรักษาความมิตรภาพระหว่างคุณกับเขาอะ เออ อย่างน้อยมีอะไรคือเราสามารถที่จะปรึกษาหรือว่าสามารถยังคุยกันได้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เรายังคุยกันได้นะ ต่อไปพิจิก พิจิกกลับมาไหม Queen of Pentacles สี่เหรียญ Emperor โอ้เขาก็ยังไม่ลืมเรานะ เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะคะ เขาก็อยากที่จะกลับมาและมีโอกาสที่จะกลับมาแต่ว่า แต่อีกแล้ว น้ำแต่เยอะจริงๆ แต่ในที่นี้คือแต่ที่ตัวเขานะคะ ฟอร์มเยอะค่ะ อีโก้นะคะ ทำเป็นว่าดูนิ่งๆ ดูแบบ เออ เป็นไงบ้าง เป็นไง หรืออะไรเงี้ย เหมือนจะไม่สนใจเนี่ยสนใจ แต่คีปลุกไง ค่อนข้างที่จะคีปลุกนะคะ เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ไม่เคยลืม ธนู ธนูกลับมาไหม The World อืม เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เขาเริ่มต้นใหม่ เขาเดินหน้า move on อยู่กับสิ่งที่เขามีความสุขนะคะ โสดนะ มองว่าคนเนี้ยโสด แต่ก็คือก็เจ้าชู้กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มไป ก็ไม่ได้มีอะไร แต่รู้สึกว่า อยากโฟกัสที่ความสุขของตัวเองละ ตอนเนี้ย ไม่อยากโฟกัสว่าจะต้องมีแฟน จะต้องแต่งงาน จะต้องนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย มันเหนื่อย นะคะ อยากทำอย่างใจ ต่อไปมังกร มังกรกลับมาไหม Strength สามไม้เท้า เดท มีคนคุมเขาอยู่นะคะ จะทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ต้อง หันหลังหรือพยายามไม่สนใจ แล้วก็มองว่าเฮ้ยทุกอย่างจบก็คือจบ ไม่อยากให้มันมีปัญหาวุ่นวายภายหลัง กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันกับคนที่เป็นปัจจุบันอยู่นะคะ ต่อไป กุม กุมจะกลับมาไหม สิบดาบ Nine of Wands โอ้เจ็บหนักคนนี้ คนนี้ ถ้าเขาไม่เจ็บหนักจากคุณ หรือเขาทำให้คุณเจ็บหนัก ก็คือเจ็บหนักจากใครบางคน ประมาณสักช่วง เอ่อ เดือนพฤษภาเนาะ เมษาพฤษภาแนวๆเนี้ยนะคะ ทำให้เขาเสียใจในเรื่องราวความรัก เจ็บมามากอะ ในเดือนเนี้ยเป็นอะไรที่ ถามว่าคิดถึงหรือเปล่า เขาก็นึกถึงนะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะ เนี่ยธาตุไฟ เขาก็นึกถึงคุณนะคะ แต่อยากให้มันเป็น ฟีลลิ่ง หรือในรูปแบบของความเป็นเพื่อน ที่เราจะแชร์ความรู้สึก แชร์ความคิด นะคะ ช่วยเหลือ มีปัญหาโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือเราปรึกษากันได้แบบเนี้ย ในลักษณะตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขา สบายใจมากกว่า และเขาอยากให้เป็นในรูปแบบนี้มากกว่า นะคะ เจ็บเมื่อไหร่ก็แวะมาอะไรอย่างเงี้ย เจ็บเมื่อไหร่คือเสียใจจากใคร ก็นึกถึงฉันเฉยอะไรอย่างเงี้ย คนเราแปลกเนาะ จะนึกถึงกันเวลาที่มีความทุกข์ เวลาที่มีความสุขมักจะ ลืม มักจะไม่ได้นึกถึง คนที่ สำคัญเลย ต่อไปมีนนะคะ กลับมาไหม Judgment Queen of Cups สองดาบ อืม อาจจะได้ยินข่าวจากเขาแหละ ข่าวบางอย่าง หรือเราไปส่องแล้วคุณได้เห็นอะไรบางอย่าง การเคลื่อนไหว นะคะ ในโซเชียลของเขา แต่สำหรับตัวเขาเองจะเป็นฝ่ายติดต่อกลับมาหาเราไหม มองว่ายังนะคะ เขาขอโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็ สิ่งที่เขาเป็นอยู่ สิ่งที่เขามีความสุข สิ่งปัจจุบันที่เขาเป็นมากกว่าในเรื่องของความรักแหละ นะคะ โอเค คลิปของเมษ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ